นนกุลชานนเล่าโมเมนต์วาเลนไทน์แรก แอฟทักษอร ปิดจบบอกคิดถึงซะงั้น เรียกว่าสาดโมเมนต์ความหวานช่วงวาเลนไทน์ได้อย่างสมเกียรติสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักทรงอิทธิพล แอฟทักษอรกับนนกุลชานนท์และพิเศษสุดๆเพราะมีน้องปีใหม่ลูกสาวของแม่แอฟมาเป็นสักขีพยานความหวานในครั้งนี้ด้วย ซึ่งไม่พอแค่นั้นค่ะหนุ่มนนกุลนั้นก็ยังได้เซอร์ไพรส์หอบช่อดอกไม้ให้กับทั้งคู่อีกด้วย และล่าสุดนนกุลนั้นก็ได้ออกมาเล่าโมเมนต์ถึงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเอาไว้ว่า ก็เป็นวันพิเศษเราก็มีแผนเอาไว้แล้วว่าจะจองร้านอาหารกัน และมีน้องปีใหม่ไปด้วย ส่วนตัวนั้นให้ดอกไม้น้องปีใหม่ด้วย ตนมองว่าไม่มีอะไร เพราะว่าให้พี่แอฟแล้วก็ต้องให้น้องปีใหม่ด้วย ซึ่งทางด้านน้องก็เซอร์ไพรส์แฮปปี้ เผยพี่แอฟนั้นให้สัมภาษณ์ว่าเขาชอบโมเมนต์นี้ คือตนบอกว่าอยากเซอร์ไพรส์เลยไม่อยากบอกพี่เขา ส่วนด้านคนแซวว่าภาพพรีเวดดิ้งหรือเปล่า เสื้อคล้ายกับในละคร ซึ่งนนกุลนั้นก็บอกว่าภาพนั้นถ่ายไว้นานแล้ว ไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแส ตั้งใจจะลงในซีรีส์จบอยู่แล้ว คนชมก็ขอบคุณ ปิดจบด้วยถ้าวันไหนไม่ได้เจอก็คิดถึงนะครับ บอกได้เลยค่ะว่านนกุลเนี่ยเป็นหนุ่มหวานร้อยของแม่แอฟจริงๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ